สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก JRFX ประจำสัปดาห์ของวันจันทร์ที่ 18 ถึงวันศุกร์ที่ 22 ธันวาคม 2566 นะครับ ราคาทองคำของเรานะครับ ปัจจุบันเนี่ยเทรดอยู่ที่ระดับราคาประมาณ 2,040 นะครับ โดยในโครงสร้างของกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ ตอนนี้มันอยู่ในชุดของโครงสร้างของขาขึ้นนะครับ โครงสร้างขาขึ้นตาม Dow Theory นะครับ ก็คือการที่ราคาเนี่ยมีการสร้าง high สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการสร้าง low ที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เราจะเรียกว่า higher high แล้วก็ higher low นะครับ โครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ higher high นะครับ ขึ้นไปทำ higher high ลงมาทำ higher low นะครับ ขึ้นไปทำ higher high นะครับ 2135 ลงมาทำ higher low แถว 1974 นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับ มีการกลับตัวเคลื่อนที่มาในระดับราคาประมาณ 2,040 นะครับ นั่นคือในกรอบเวลา week นะครับ ยังอยู่ในชุดโครงสร้างของขาขึ้นนะครับ โซนราคา 2,000 นะครับ แล้วก็เทรดอยู่สูงกว่า BB Middle Band นะครับ BB Middle Band นะครับ อยู่ที่ระดับราคาปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ประมาณนะครับ ช่วง 1950 นะครับ ก็ยังเป็นเทรนขึ้นนะครับ ในกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ ทีนี้เราไปดูในกรอบเวลารายวันนะครับ ว่ากรอบรายวันเนี่ยโครงสร้างลักษณะของการเคลื่อนที่เป็นยังไงนะครับ กรอบเวลารายวันนะครับ หลังจากที่ราคาเนี่ยได้ไปทำ high แถว 2135 บริเวณนี้นะครับ ราคาก็มีการลงมาทำ low ที่ 1974 นะครับ เราใช้ Fibonacci Retracement นะครับ มันก็ย่อกลับลงมาที่ 78.6 นะครับ จากนั้นก็เกิดการกลับตัวขึ้นไปนะครับ โดยโครงสร้างนะครับของกรอบเวลารายวันเนี่ยก็ยังเป็นชุดของการขึ้นนะครับ ย่อแล้วก็กำลังขึ้นต่อนะครับ ตอนนี้นะครับราคาเนี่ยอยู่แถว 2040 นะครับ 2040 แล้วก็ ขึ้นมายืนนะครับ หรือว่าเทรดอยู่ในระดับประมาณ Fibo 50 ในช่วงของการ retracement ขึ้นมาแล้วนะครับ เราใช้ Fibonacci retracement นะครับ ไปลองจับชุดการเคลื่อนที่ดูนะครับ ว่าในปัจจุบันนะครับ หลังจากที่ราคาเนี่ยลงไปถึง 1974 นะครับ แล้วก็ในการเคลื่อนที่ขึ้นมานะครับ จาก swing high เดิมนะครับ ของวันจันทร์ที่ 4 เนี่ย ปัจจุบันนะครับ มันก็อยู่ในระดับ Fibo 38.2% นะครับ มีโอกาสเคลื่อนที่ไปแนว Fibo ถัดไปนะครับ 2054 แล้วก็ Fibo 61.8 ก็คือประมาณ 2073 นะครับ นี่คือ target ของการเคลื่อนที่ของกรอบเวลา day นะครับ ผมมองว่าราคาเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปนะครับ ประมาณโซน 2070 ได้นะครับ เราไปดูในกรอบเวลาราย 4 ชั่วโมงบ้างนะครับ กรอบเวลาราย 4 ชั่วโมงนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ให้ทิศทางการเคลื่อนที่ไว้นะครับ 2 แบบก็คือแบบแรกก็คือจากบริเวณนี้นะครับ ที่เราทำการวิเคราะห์กันราคาจะขึ้นไป High เดิมนะครับ 2047 หรือในกรณีที่ราคาลงมานะครับแถวๆช่วง 2015 ลงมาถึงประมาณสัก 2007 นะครับเราจะพิจารณา buy ขึ้นมาโดยมี target เดียวกันนะครับ 2047 ก็ราคานะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยได้มีการเคลื่อนที่มาแนว 2047 จริงๆนะครับในช่วงตอนกลางคืนเมื่อวานนี้นะครับราคาเนี่ยขึ้นมานะครับจุดนี้ก็ high จะอยู่ 2047.2 นะครับก็ตามแผนการเทรดนะครับตามโครงสร้างหรือว่าแนวทางการเทรดที่ให้ไว้เลยนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในโครงสร้างนะครับของขาขึ้นมีเส้น trend line หรือว่าเส้น speed line รองรับนะครับจุดนี้นะครับหลังจากนี้เนี่ยมองว่าราคามีโอกาสที่จะเคลื่อนที่ได้ต่อนะครับมันเคลื่อนที่มาทดสอบแนวต้านแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักเนี่ยผมมองว่าราคาน่าจะมีการยืดนะครับจากเส้น speed line แถวๆนี้นะครับขึ้นไปแนวถัดไปประมาณ 2057 หรือว่า 2060 นะครับก็จะเบรกนะครับแนว 2040 อย่างชัดเจนนะครับตอนนี้ 2040 เรามองได้ว่าเป็นโครงสร้าง invert head and shoulder ในลักษณะนี้ได้แล้วนะครับก็อาจจะมีการย่ออีกสักนิดนึงนะครับเพื่อที่จะไปต่อนะครับกรอบเวลา 4H นะครับพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสขึ้นไป 2057 นะครับแล้วก็ช่วงโซน 2070 นะครับ สุดท้ายเราไปดูในกรอบเวลาราย 1 ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลาใน 1 ชั่วโมงการเคลื่อนที่เมื่อวานนะครับก็คือมีการเคลื่อนที่นะครับลักษณะที่ขึ้นมาทดสอบ 2047 นะครับตามที่ให้ไว้เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับโครงสร้างจะเป็นยังไงนะครับมีโอกาสที่จะ เทรดนะครับอยู่ในกรอบตัว สามเหลี่ยมรูปลิ่มนะครับซึ่งถ้ามันเป็นกรอบสามเหลี่ยมรูปลิ่มเนี่ยสุดท้ายนะครับมันอาจจะดิ้นอยู่ในช่วงนี้นะครับก็คือชนแนวต้านนะครับชนแนวรับ ขึ้นไปชนแนวต้านนะครับลงมาชนแนวรับแล้วก็ขึ้นไปชนแนวต้านถึงโซน 2070 แล้วกลับลงอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้อาจจะเป็นโครงสร้างหนึ่งนะครับถึง 2070 แล้วก็อาจจะล่วงลงมานะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่ถึง 2070 ตอนนี้แนวโน้มนะครับของกรอบเวลา 1 ชั่วโมงก็ยังมองบวกนะครับมองว่าเดี๋ยวนะครับช่วง วันนี้นะครับมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะขึ้นไปนะครับมันเทรดอยู่เหนือ EMA 20 นะครับแล้วก็อยู่บริเวณแนวต้านหรือว่าตัว neckline ของโครงสร้าง invert head and shoulder นะครับมีโอกาสยืดขึ้นไปต่อนะครับ 2055 นะครับ 2055 2057 แล้วก็ ช่วง 2070 นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลอง bias นะครับแล้วก็เราอาจจะพิจารณานะครับเข้าออเดอร์ในโซนที่แถวแถวเส้น EMA เนาะแล้วก็ราคาจุดนี้ก็ประมาณ 2037 2018 นะครับแล้วก็ ใช้การ manage risk นะครับคำนวณความเสี่ยงนิดนึงนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันอาจจะไม่มีการย่อมาอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็วาง SL อาจจะยากหน่อยถ้าเราวางแบบ SL ไกลๆนะครับเช่น ช่วง 2020 ก็มันก็จะ risk reward อาจจะประมาณแค่1ต่อ1นะครับถ้าเรารับได้ก็โอเคนะครับแต่ถ้าเราต้องการtake risk มากกว่านั้นนะครับอาจจะต้อง compress หรือว่าบีบอัดตัว SL ลงนะครับก็อาจจะวางสัก จริงๆนะครับ ถ้าเราใช้ insert indicator มาสักอันหนึ่งนะครับ เช่น Bollinger Band นะครับ สมมุติว่าผมลองใช้ Bollinger Band นะครับปุ๊บนะครับ 20 2.5 SL ก็ต้องวางสัก 2025 นะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นตัว lower band นะครับ ก็ถ้า safe safe ก็ 2025 ส่วน target เนี่ยมองไว้ 2055 นะครับ แล้วก็ 2070 นะครับ ยังไงลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เทรดด้วยความไม่ประมาท แล้วก็ใช้การควบคุมความเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอนะครับ ไม่overtrade แล้วกลับพบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก JRFX ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ